ค่ะ ครูหนูเพียรโกมลสุรกุล หรือเรียกว่า Kru Nancy ก็ได้ค่ะ สอนวิชาโปรแกรมคอมพิวเตอร์สำหรับปัญญาประดิษฐ์ วันนี้รู้สึกยินดีที่ได้พบกับทุกท่านค่ะ
โลกของ AI การผจญภัยสู่ปัญญาประดิษฐ์ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ครูหนูเพียรมีเรื่องสนุกสนุกมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับ AI หรือปัญญาประดิษฐ์ค่ะ ใครเคยได้ยินคำนี้บ้างคะ AI ไม่ใช่หุ่นยนต์ที่เดินได้เหมือนในหนังเสมอไปนะคะ แต่เป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ฉลาดมากๆ มันสามารถคิดวิเคราะห์และเรียนรู้ได้เหมือนสมองของคนเราเลยค่ะ ครูครับ แล้ว AI ทำอะไรได้บ้างครับ ตะวันยกมือถามด้วยความสงสัยครูหนูเพียรยิ้ม คำถามดีมากเลยจ้ะ ตะวัน AI อยู่รอบตัวเรามากกว่าที่คิดนะ วันนี้เราจะมาดูกันว่า AI ช่วยให้ชีวิตเราง่ายขึ้นได้อย่างไรบ้าง มาเริ่มกันที่เรื่องการสื่อสารกันก่อนเลยค่ะ นักเรียนเคยคุยกับแชทบอทไหมคะ อย่างเช่น เวลาที่เราทักไปถามคำถามใน ไลน์ โอ เอ ของร้านค้า หรือ Facebook ของบริษัทต่างๆ นั่นแหละค่ะ อ๋อ เหมือนเวลาหนูถามร้านค้าว่ามีเสื้อสีแดงไหม แล้วมันตอบกลับมาเองเลยใช่ไหมคะ มะลิถาม ใช่แล้วจ้ามะลิ แชทบอทที่เป็น AI จะช่วยตอบคำถามลูกค้าได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทำให้เราได้ข้อมูลเร็วขึ้น ไม่ต้องรอนานเลย ครูหนูเพียรตอบ นอกจากแชทบอทแล้ว AI ยังเป็นผู้ช่วยเสียงของเราได้ด้วยนะ อย่างเช่น Siri ใน iPhone หรือ Google Assistant ในมือถือ Android ใครเคยใช้บ้างคะ ผมเคยครับ ผมบอกให้ Siri เปิดเพลงให้ฟัง นาทีพูดอย่างตื่นเต้น เก่งมากเลยที ผู้ช่วยเสียงเหล่านี้ใช้ AI ในการทำความเข้าใจสิ่งที่เราพูด และทำตามคำสั่งของเราได้ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดเพลงตั้งนาฬิกาปลุก หรือแม้แต่ค้นหาข้อมูลให้เรา ครูหนูเพียรเสริม ต่อไปเรามาดูเรื่องการศึกษากันบ้างค่ะ AI สามารถช่วยให้การเรียนของเราสนุก และมีประสิทธิภาพมากขึ้นได้ด้วยนะ มันช่วยยังไงคะครู พิมพ์ถาม AI สามารถช่วยแนะนำบทเรียนที่เหมาะสมกับความสามารถของแต่ละคนได้ เหมือนมีติวเตอร์ส่วนตัวเลยจ้ะ ถ้าเราเก่งเรื่องไหน AI ก็จะแนะนำบทเรียนที่ท้าทายขึ้นไปอีก แต่ถ้าเรายังไม่เข้าใจ AI ก็จะช่วยทบทวนให้จนกว่าจะเข้าใจ ครูหนูเพียรอธิบาย นอกจากนี้ AI ยังช่วยครูได้เยอะเลยนะ อย่างเช่น การตรวจสอบระบบบ้านอัตโนมัติ หรือการสร้างข้อสอบอัตโนมัติ ครูครับ แล้ว AI สร้างข้อสอบเองได้ด้วยเหรอครับ ตะวันถามด้วยความประหลาดใจ ใช่แล้วจ้ะ ตะวัน AI สามารถวิเคราะห์เนื้อหาที่เราเรียน แล้วสร้างข้อสอบที่ตรงกับบทเรียนได้เลย ทำให้ครูมีเวลาไปดูแลนักเรียนได้มากขึ้น ครูหนูเพียรตอบ และ AI ยังช่วยตรวจการบ้านหรือแบบฝึกหัดของเราได้ด้วยนะ ทำให้เรารู้ว่าเราทำถูกหรือผิดตรงไหน และควรปรับปรุงอย่างไรบ้าง มาถึงเรื่องการทำงานในแต่ละวันกันบ้างค่ะ AI ช่วยให้งานของเราง่ายขึ้นเยอะเลย อย่างเช่น การแปลภาษาอัตโนมัติ ใครเคยใช้ Google Translate หรือ DeepL บ้างคะ หนูเคยค่ะ เวลาหนูดูการ์ตูนต่างประเทศ แล้วไม่เข้าใจคำศัพท์ หนูจะใช้ Google Translate ค่ะ มาลีเล่า ดีมากเลยจ้ามะลิ AI ช่วยให้เราสื่อสารกับคนต่างชาติ หรือเข้าใจข้อมูลจากภาษาอื่นได้ง่ายขึ้นมากเลยนะ ครูหนูเพียรชม อีกอย่างที่ AI ทำได้คือ การพิมพ์โปสเตอร์ หรือการพิมพ์ด้วยเสียงค่ะ เราแค่พูดสิ่งที่อยากเขียน แล้ว AI ก็จะพิมพ์ออกมาให้เราเลย ว้าว ถ้าอย่างนั้นผมก็ไม่ต้องพิมพ์เองแล้วสิครับ แค่พูดก็พอ นาทีพูดอย่างตื่นเต้น ใช่แล้วจ้าที สะดวกมากๆเลยใช่ไหมล่ะ เหมาะสำหรับเวลาที่เราอยากจดบันทึกเร็วๆ หรือพิมพ์งานยาวๆเลย ครูหนูเพียรตอบ และ AI ยังช่วยตรวจสอบไวยากรณ์ของสิ่งที่เราเขียนได้ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นรายงานหรืออีเมลทำให้งานของเราดูเป็นมืออาชีพมากขึ้น มาดูเรื่องการค้าขายกันบ้างค่ะ AI ก็มีบทบาทสำคัญในการช่วยให้ธุรกิจต่างๆทำงานได้ดีขึ้นนะ ครูคะ AI ช่วยขายของได้ยังไงคะ พิมพ์ถาม AI สามารถแนะนำสินค้าให้กับลูกค้าได้จ้ะ เหมือนเวลาเราซื้อของออนไลน์ แล้ว AI ก็จะแนะนำสินค้าอื่น ๆ ที่เราอาจจะชอบให้เรานั่นแหละ คือระบบ recommendation system ครูหนูเพียรอธิบาย นอกจากนี้ AI ยังช่วยวิเคราะห์และตรวจสอบลูกค้าได้ด้วยนะ ทำให้ร้านค้าเข้าใจพฤติกรรมของลูกค้าแต่ละคน และนำเสนอโปรโมชั่นที่ตรงใจได้ แปลว่า AI รู้ว่าเราชอบอะไรใช่ไหมครับ ตะวันถาม ใช่แล้วจ้ะ AI จะเรียนรู้จากสิ่งที่เราเคยดูเคยซื้อ เพื่อให้แนะนำสิ่งที่เราน่าจะสนใจได้แม่นยำขึ้น ทำให้เราเจอของที่ถูกใจได้ง่ายขึ้นด้วย ครูหนูเพียรตอบ สุดท้ายเรามาดู AI ที่เกี่ยวข้องกับภาพกันบ้างค่ะ AI สามารถจดจำใบหน้าได้อย่างในมือถือของเรา หรือแอปแต่งรูปที่ทำให้เราสวยขึ้นได้ด้วยนะ จริงด้วยค่ะ หนูชอบใช้แอปแต่งรูปมาก ๆ เลยค่ะ แล้ว AI สร้างรูปจากข้อความได้ด้วยเหรอคะมะลิถาม ใช่แล้วจ้ะ เราแค่บอกว่าอยากได้รูปอะไร AI ก็จะสร้างรูปนั้นขึ้นมาให้เราได้เลย เหมือนมีจิตรกรส่วนตัวเลยนะ ครูหนูเพียรตอบ และ AI ยังช่วยดูแลสุขภาพของเราได้ด้วยนะ อย่างเช่น ตรวจวัดสุขภาพจากสมาร์ทโฟน หรือ AI วิเคราะห์ภาพเอ็กซเรย์เบื้องต้น เพื่อช่วยคุณหมอวินิจฉัยโรคได้เร็วขึ้น ว้าว AI เก่งมาก ๆ เลยนะครับนาทีพูดด้วยความทึ่ง ใช่แล้วจ้า ที AI มีประโยชน์มากมายในชีวิตประจำวันของเรา หวังว่านักเรียนทุกคนจะเข้าใจและนำความรู้เรื่อง AI ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในอนาคตนะจ๊ะ ครูหนูเพียรกล่าวปิดท้ายด้วยรอยยิ้ม